ต้นฉบับจาก TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ นี่คือเวลาที่คุณสอบและอาจารย์เพ่งเล็งคุณเป็นพิเศษ สอบ final ทำให้เต็มที่ ห้ามโกงข้อสอบ เอาเราเริ่มทำข้อสอบได้ โอเค ข้อแรกดิ่งกอไก่ก่อนเลยอ่ะอ๋อตอบได้ดีอ๋อครับ อะไรวะ เหมือนใบข้อสอบให้เลย เอาละตั้งใจอ่านคำถามให้ชัดเจนครูจะไม่ย้ำเป็นรอบที่สองฮะอะไร กูตอบผิดเหรอข้อแรก ไม่รู้คำตอบอยู่ดีอ่ะ กูดิ่งคอควายแทนละกันอะ เรียบร้อยอ่ะ โอ้โห ชัดเจนเลย โกข้อสอบปรับตกเลยจาน
ง่ายจังเลย
ว้าวรอบคอบมากขนาดวิชาสังคมยังต้องใช้กระดาษทดพ่อมึงอะ
โอ้ เฮ้ย
อ้าวผมอ่านโจทย์ดังไปหน่อย จานให้ติดศูนย์เลย และนี่คือสิ่งที่คุณมักเจอเมื่อคุณดูรายการผี ผมสัมผัสได้ว่าวิญญาณอยู่แถวนี้ ทุกคนดูซิผมขนลุกเลยอะโอ้ขอให้วิญญาณออกไปจากบ้านนี้เพราะนี่คือบ้านผม <laughs> ตายแล้ววิญญาณหื่นกามมากไม่จิ้มตูดกู ทุกคนต้องไม่เชื่อผมแน่ผมเห็นเงาคนอยู่ในตู้เสื้อผ้านั่นจริงๆอะถ่ายรูปแป๊บไปแล้วตรงจุดนี้เย็นเจี๊ยบเลยอะโอ้โหความเข้มข้นของวิญญาณ
นั่นมันช่องแอร์เพื่อน
ขนหัวลุกจริง ทุกคนวิญญาณสิริกำลังติดต่อกับเรา
ไป ซะ ไอ้สัส
ได้ยินนั่นหรือเปล่าเขาบอกให้เราไปซะความแตกต่างที่ไม่แตกต่างระหว่างตอนเป็นเด็กกับตอนเป็นผู้ใหญ่ ตอนเป็นเด็ก โอ้ยตอนไปโรงเรียนก็ต้องแบกหนังสือเยอะแยะไปหมดเลย หลังจะหักอยู่แล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่สะพายแม่งแล้วกูใช้เท้าเขี่ยไป ตอนโต สภาพตอนโตก็ไม่ต่างจากตอนเด็กเลย งานหนักเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกัน และไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กหรือตอนเป็นผู้ใหญ่ก็อย่าลืมดูแลดวงตาจากแสงสีฟ้า ด้วย Ophtus Phantom หนึ่งในรุ่นใหม่มีให้เลือกถึง 5 รุ่น ไม่ว่าจะเป็นการงอบิดหยิบโยนทับได้หมดเลย แถมตัวแว่นก็สวย และยังสามารถถอดประกอบขาแว่นด้วยตัวเองได้อีก ที่สำคัญเลยทาง Ophtus มีกิจกรรมให้ลุ้นรับ PlayStation 5 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ พร้อมกับส่วนลดเพิ่มอีก 300 บาท สุดท้ายแล้วแจ้งโค้ดกับทางเพจว่า NotIsGoD จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาท เวลาที่มีคนว่าคุณเมื่อคุณกินข้าวไม่หมด จะอยากกินทิ้งขว้าง โอเค รบกวนหน่อยครับ เอาข้าวไปครับ ไม่เอาอ่ะ แม่งเอ้ยตามจังเลยเจ้าสงสารชาวนา สงสารอะไรผมจ่ายตังค์อ่ะ เฮ้ยเจ้าหนูเอาข้าวหน่อยแม่ ขู่อะไรอ่ะ โอ้กลัวกลับไปกินที่บ้านก็ได้วะ วิธีแก้ปัญหาเมื่อมีคนชอบมาบ้านคุณ อ้าวว่าไงพวกเข้ามาเข้ามาอ้าวสตอมนี่บ้านใหม่ของนายเหรอ
ว้า
สุดยอดไปเลยอะใหญ่กว้างขวาง อะไรเนี่ยตู้เย็นไม่เห็นมีอะไรเลยอะแล้วเราจะกินอะไรอะกินตีนกูไหมอยากกินก็ไปหาซื้อเองสิ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วฟูกนอนหายไปไหนอะ พวกเธอน่ะใช้แค่หมอนก็พอแล้ว ถ้านอนไม่ได้กลับไปนอนบ้านซะ อะไรวะ ปิดไฟแล้วเปลืองฝันดิ เมื่อคุณทำงานที่ร้านขายกุหลาบโอ้เจ็บมือหนามทิ่ม โอ้โหจับแต่ละดอกที เจ็บทุกดอกเลย ผมเอากุหลาบแดง3ดอกครับ โอเคเดี๋ยวจัดให้3ดอกแบบพรีเมียม โอ้โหตายแล้วหนามทิ่มเลือดจิ๊บเลยโอ้ยต้องลดแขนเสื้อป้องกันมือก่อนโอเคได้แล้วครับ โอ้ยผมเอาชุดนี้เลย101ดอก โอ้โหเอาจริงเหรอพี่ จริงนี่น้องพี่รักเมียมาก โอเค และนี่ความรู้สึกของคุณเมื่อมีคนมาส่งของ เฮ้ยของมาส่งแล้ว เฮ้ยรอสักแป๊บหนึ่งไม่อยากเจอหน้าคนส่งเจอแล้วกดดัน รอให้เขาไปก่อน โอเคไปแล้วได้เวลาเอาของ ขอบคุณครับ วู้ได้แล้วเว้ยสบายใจ และนี่คือความแตกต่างของคุณกับคนอื่น ออกท่าพิสดารไปไหมเนี่ยเราอะไรนั่นน่ะโอ้โหทำอาหารก็ไม่ได้เรื่องอีกมึงจะฟาร์มจะลูกบัวหรือไงฮะนี่มาทำงานหรือมาเล่นเกมเนี่ยชีวิตคิดอะไรมากแค่เที่ยวก็พอเมื่อคุณไปยิมเป็นครั้งแรก อาจจะ นั่นออกท่าอะไรของมันวะนะ ใช่เหรอเพี้ยนไปแล้วหรือเปล่าโอ้โหแล้วนั่นไต่กำแพงทำไมนะคิดว่าจะเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ อยู่กับผมก่อนนี่นะ อยู่ไปเถอะกูคนหนึ่งไม่อยู่แหละวิธีแก้ปัญหาของการเป็นเชฟมือโปร ผัดออกมาหอมฉุยเป็นไงดูตอนดึกนี่หิวเลยใช่ไหมโอ้เมนูไก่อบภูเขาไฟโอเคเอาละไก่สวยๆงามๆเป็นตัวพอดีเลย ขาดแค่หม้อกูอยู่ไหนเอาเหลือแค่กระทะทอดแพนเค้กแล้วไม่เป็นไรการเป็นเชฟมือโปรก็ต้องแก้ปัญหาได้ทุกสถานการณ์ตูดไก่จิ้มไปก่อนเลยต้องเทียบขนาดก่อนใส่ไม่พอดีช่องเลยเดี๋ยวไม่สุกทั้งตัวหั่นแล้วก็ใส่ลงไปทีละช่องเป็นไง300 IQ เรียบร้อยสุกทั้งตัวแล้ว เอามาวางแบบนี้หน้าตาไม่ค่อยจะเหมือนเมนูนะมันต้องดูเป็นตัวดิกูเย็บแม่งเลยเอาปีกเอาขามาต่อติดกันให้กลับไปเป็นตัว